แหนมหมา เฮ้ย แหนมหมู กินไหม ใบเตย
กิน
แหนมหมา กินแหนมหมากินแหนมหมู
น้ำมู
มากินดิ
แมว
อร่อยนะ
แมวมาแมว
<laughs> ตามปะตาเลยกินแหนมหมาไหม ไป อันนี้ก็แกะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปย่างกัน
เริ่มจากการ ก่อเตาถ่านค่ะทุกคน โอ้โห ดังไปไหมพี่บิว ก่อถ่านโดยพี่บิว
อันนี้เป็นการ ก่อไฟแบบ โบราณ ก่อไฟโบราณ เราไม่ได้ใช้ถ่าน
ก่อเตาถ่านโบราณเหรอ
เราไม่ได้ใช้ถ่านอันนี้นะ เราใช้กิ่งไม้เป็นเศษกิ่งไม้ แล้ว ส่วนมากก็จะใช้ วัสดุแถวบ้าน กิ่งยาง ไม่ใช่ยางสดนะ เป็นยางที่มันผุแล้วนะ นี่
ใช้ย่างแหนมหอมกรุ่น
กว่าจะติด เป่าจนตดแตก
<laughs>
อร่อยไหมไม่รู้ แต่รู้ว่าหอมมาก
หอมเหมือนปลาดุกย่างเลย
ใช่ มันมีปลาดุกย่างอยู่ในสวนนะ มีปลาดุกอยู่ในสวนนะ ไฟอยู่นี่
ขอซื้อไปติ๊ก เอามาก่อนแล้วค่อยจ่าย
<laughs> กินก่อนแล้วค่อยเคลียร์ตังค์
วับ
เหมือนหมอแป้งเลย น่ากินมาก หอม
ตอนนี้หนึ่งพออย่างนี้นะ
ไปกันเลย เนี่ยเลย หมันไม้นั่นหมันนั่นนะ ไปว่าแบบนี้ แม็กนี่ไม่แล้ว ครับผมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับหอมยั่วชวนน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะบ๊ายบาย